สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Nissan ตัวนี้เป็น Almera นะฮะ ปีประมาณ สองพันสิบหก นะฮะ ตัวนี้มาด้วยอาการกุญแจ smart key นะฮะ หายนะครับทำกุญแจ smart key ใหม่นะหายทั้งหมดเลยนะฮะ อันนี้เป็น smart keyless ด้วยนะครับ เราจะสังเกตว่าตัวนี้สามารถกดผ่านรีโมทได้ในการล็อกนะฮะ คลายล็อกก็ได้นะ ไฟกระพริบหมด สาม ครั้งเปิดปิดได้ มีปุ่มตรงประตูด้วยเห็นไหมฮะ มีไฟกระพริบตลอดเวลานะฮะ กดล็อกฮะ เห็นไฟกระพริบตรงนี้นะฮะ กดคลายล็อกได้นะฮะ นี่ฮะ ตรงปุ่มได้เลยนะฮะ อันนี้คือระบบ keyless เราสามารถที่จะสั่งเปิดท้ายได้จากรีโมทฮะ กดค้างไว้นะ เนี่ยท้ายเปิดอย่างนี้นะฮะ ลูกค้าท่านใดที่ใช้นิสสันอยู่นะ เจอปัญหากุญแจ smart หายหรือกุญแจ smart เสียนะครับ วงจรใช้ไม่ได้สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะฮะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ